สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ทาง GodMovie Channel ได้นำหนังจีนมานำเสนอนะครับ สำหรับหนังจีนเรื่องนี้มีชื่อว่า Biography of the Specimen two Adventure in the Strange Land การผจญภัยของเหล่าบุคคลประหลาด สอง ตอนการผจญภัยแดนพิศวง สำหรับเนื้อเรื่องนะครับ จูเยี่ยน เยี่ย หลิวชา และหลิวเอ๋อกำลังเดินทางกลับไปยังเมือง เพื่อกลับไปหาเจ้าหอ แต่การเดินทางครั้งนี้ พวกเขาต้องกลับโดยทางเรือ แต่ริมน้ำไม่มีเรือขนส่ง จึงต้องสร้างแพล่องไปเอง ระหว่างที่ล่องแพไปตามสายน้ำ ทั้งสี่เจอกับกระแสน้ำเชี่ยว ทำให้แพแตก ทั้งหมดจึงสลบไป เมื่อจูเยี่ยนฟื้นขึ้นมา เธอพบว่าอยู่ในห้องห้องหนึ่ง เธอจึงเดินไปปลุกหลิวเอ๋อ ทั้งคู่ได้ยินเสียงเยี่ย ซึ่งเมื่อออกตามหาเยี่ย พบว่าเขาถูกผู้หญิงรุมล้อม ทั้งคู่จึงดึงตัวเยี่ยออกมา หลังจากนั้นทั้งสามจึงออกเดินไปสำรวจรอบเมือง พบว่าเมืองนี้มีแต่ผู้หญิงทั้งหมด จูเยี่ยนจึงถามเยี่ยว่าเจอหลิวชาบ้างไหม เยี่ยตอบว่ายังไม่เห็นเลย ไม่รู้หลิวชาหายไปไหน ทันใดนั้น ทั้งหมดเห็นขบวนแห่เจ้าบ่าวในเมือง ซึ่งเมื่อพวกเขาไปดูขบวน พบว่าเจ้าบ่าวคือหลิวชา ที่กำลังได้ภรรยาเป็นเจ้าเมืองนี้ ทั้งหมดจึงสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น จึงคิดจะลอบเข้าไปในกลางคืน ในคืนนั้นเอง ขณะที่หลิวชาอยู่กับเจ้าเมือง หลิวชาออกมานอกห้อง เย่และจูเยี่ยนลอบไปพบหลิวชา และบอกให้กลับมาทำภารกิจได้แล้ว แต่หลิวชาไม่ยอมกลับ พร้อมทั้งบอกว่า ไหนๆเขาก็ได้ภรรยาแล้ว ให้เขามีความสุขไม่ได้เหรอ จูเยี่ยนจึงเตือนว่า หลิวเอ๋อสัมผัสได้ว่าเจ้าเมือง ไม่ใช่มนุษย์ ให้หลิวชาระวังตัวไว้ เมื่อหลิวชากลับเข้าไปในห้อง หลิวชาจึงบอกภรรยาให้ชวนพี่น้องเข้ามาร่วมงานฉลองในวันพรุ่งนี้ ภรรยาหลิวชาจึงตกลง เช้าวันรุ่งขึ้น จูเยี่ยน เยี่ย และหลิวเอ๋อ ถูกเชิญไปยังวังของเจ้าเมือง หลิวชาต้อนรับพี่น้องเขา ระหว่างที่นั่งกินเลี้ยงกัน เยี่ยเล่าเรื่องที่หลิวชาแก้ผ้ากลางที่ชุมชน เพราะมัวแต่ช่วยชาวบ้านที่บ้านโดนไฟไหม้ จนเสื้อผ้าโดนไฟไหม้จนหมด หลิวชาอับอายมาก จึงขอตัวไปคุยกับเยี่ยสองคน เมื่อทั้งสองคุยกันเสร็จ ก็ไม่พอใจมาก เยี่ยได้เตือนเรื่องเจ้าเมืองกับหลิวชา หลิวชาก็ไม่ยอมฟัง เมื่อกลับมาที่วัง จูเยี่ยนทักว่า ภรรยาหลิวชามีริ้วรอย เธอจึงขอกลับเข้าไปในห้อง เมื่อเจ้าเมืองเข้าไปในห้อง เธอจึงดูดพลังจากหญิงคนรับใช้ ทำให้เธอกลับมาดูสาวอีกครั้ง เย่ที่แอบตามมา เห็นเข้าพอดี ทั้งสองจึงเกิดการต่อสู้กัน ระหว่างที่ต่อสู้ องครักษ์ประกาศในวังว่า มีคนลอบทำร้ายเจ้าเมือง ซึ่งพวกหลิวชานี่แหละเป็นคนทำร้ายเจ้าเมือง ทั้งหมดจึงเกิดการต่อสู้กับเหล่าองครักษ์ จนเจ้าเมืองออกมาสู้ที่วัง และดูดพลังจากองครักษ์ทั้งหมด การต่อสู้เป็นไปอย่างดุเดือด จนสุดท้าย จูเยี่ยน เยี่ย และหลิวชา รวมพลังกัน จัดการเจ้าเมืองได้สำเร็จ ทำให้ร่างของเจ้าเมืองกลับมาแก่ชรา ทั้งสี่จึงถามว่าได้พลังนี้มาได้อย่างไร เธอเล่าให้ฟังว่ามีคนจากเหลียนซ่า ซึ่งคือพวกขององค์ชายอสูร นำยามามอบให้เธอ เธอจึงได้พลังดูดความหนุ่มสาวมา ทั้งสี่จึงถามว่า รู้ไหม คนที่ให้ยาอยู่ไหน เธอจึงบอกตำแหน่ง แล้วตายไปในที่สุด ทั้งสี่จึงเดินทางออกจากเมืองไปตามหาเป้าหมาย จนได้เจอบ้านกลางป่าหลังหนึ่ง เมื่อเข้าไปพบว่าเด็กๆออกมาจู่โจม เจ้าบ้านชื่อ ซีจือ ออกมาห้ามเด็ก และแนะนำตัว เจ้าบ้านเล่าให้ฟังว่า ที่เด็กๆต้องออกมาจู่โจม เพราะพี่ชายพวกเด็กๆถูกคนร้ายจับตัวไป ทำให้ใครแปลกหน้ามา ก็ทำร้ายทันที คนที่ออกมาทำร้ายเด็กๆ และนำตัวเด็กๆไปขังไว้ คือกู่จี ทั้งหมดจึงอาสาไปจัดการกู่จีให้ ในคืนนั้นเอง ซือจีเลี้ยงอาหารตามปกติ แต่เขาได้แอบวางยาทั้งสี่ แต่ทั้งสี่รู้ทันซะก่อน ซีจือจึงบอกความจริงว่า กู่จีสั่งให้จับเป็นทั้งสี่ แล้วเธอจะคืนเด็กๆให้ ทั้งสี่จึงคิดแผนการ แกล้งโดนจับ แล้วให้ซีจือไปส่งที่นัดหมาย เช้าวันรุ่งขึ้น ทั้งหมดทำตามแผนการ กู่จีติดกับ ต้องต่อสู้กับทั้งสาม โดยให้ซีจือดูแลหลิวเอ๋อไว้ กู่จีไม่สามารถสู้กับทั้งสามได้ ทันใดนั้น ซีจือได้จับตัวหลิวเอ๋อไป แล้วขว้างระเบิดควัน จับทั้งหมดได้สำเร็จ เมื่อทั้งหมดฟื้นขึ้นมา พบว่าซีจือจับทั้งหมดไว้ ซีจือบอกว่า ถ้าตนสามารถนำผานกูออกจากตัวหลิวเอ๋อได้ เขาจะได้พลังอันยิ่งใหญ่ โดยเขาเป็นคนปรุงยา และนำลูกๆที่เก็บมาเลี้ยงทำเป็นยาทั้งหมด ก่อนที่ซีจือจะนำหลิวเอ๋อมาปรุงยา ลูกชายของซีจือปรากฏตัว และช่วยให้หลิวเอ๋อออกมาได้ หลิวเอ๋อจึงรีบมาช่วยพวกตน ซีจือเห็นท่าไม่ดี จึงกินยาลูกกลอนไปหนึ่งเม็ด ทำให้เขาได้พลังของอามนุษย์มา สู้กับทั้งสาม แต่ก็ยังสู้ทั้งสามไม่ได้ ซีจือจึงกินเพิ่มไปอีกสองเม็ด ทำให้เขาคลั่งกลายเป็นอสูร ตอนแรกทั้งสามแพ้ ไม่สามารถสู้กับซีจือได้ แต่สุดท้ายด้วยความสามัคคี ทำให้สามารถจัดการซีจือได้สำเร็จ หลังจากเหตุการณ์สงบ ทั้งสี่จึงออกเดินทางต่อไป จูเยี่ยนถามลูกชายซีจือว่าจะทำยังไงต่อ ลูกชายซีจือจึงตอบว่า เขาจะพาน้องๆไปอยู่ในป่าลึก ห่างไกลจากผู้คน เมื่อได้ยินดังนั้น ทั้งสี่จึงออกเดินทาง ทางด้านองค์ชายอสูร ลูกน้องสองคนมารายงานเรื่องที่กูจีทำงานผิดพลาดอีกแล้ว องค์ชายอสูรจึงให้ลูกน้องทั้งสองคน ลงโทษกูจีได้ตามสมควร จบไปแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่องนี้สำหรับความรู้สึกหลังรับชม ภาคนี้เนื้อเรื่องสนุกเหมือนเดิมครับ ผจญภัยแนวแฟนตาซี และ ซี จี ยังทำได้ดีครับ เนื้อเรื่องยังสนุกใช้ได้ ใครแฟนหนังเรื่องนี้ฝากติดตามอีกสองภาคด้วยนะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ สามารถกดไลค์และกด Subscribe ทาง YouTube และทาง Facebook สามารถกดไลค์คลิปและกดไลค์เพจ GodMovie Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการลงคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ